ลูกเราเป็นเด็กดีกันทุกคน เพราะว่าหรือเลี้ยงมาดี
ผิดบ้างถูกบ้าง บังคับใจมันบ้าง ฉันก็จำเป็นต้องทำในฐานะคนเป็นแม่
เราอยู่มาจนอายุปูนนี้แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ
เฮียมันต้องอยู่กับฉันไปอีกนานนะ
ชีวิตคนเราเนี่ย มีเวลาอยู่แค่สามวันเองนะอาย้อย มีวานนี้ วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ วานนี้เนี่ยเราได้ใช้เวลาไปหมดแล้ว เอามาใช้อีกไม่ได้แล้ว วันนี้ เรากำลังใช้เวลากันอยู่ และใช้เวลาได้แค่ครั้งเดียว ส่วนพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้ไหม หรืออย่าประมาทเวลานะย้อย ใช้เวลาที่เหลือของเรา อยู่กับความสุขจริงๆดีกว่านะ
จ้ะเฮีย